Fools like them, they suss me out and then they ghost.
ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้ผมก็ มียาแก้โรคเกาต์ตรงที่เท้านะ อ่า ตรงที่เท้าครับ วันนี้ผมก็ได้โอกาสนะครับ ก็จะมานำเสนอให้ พี่น้องที่ใครเป็นโรคเกาต์นะครับ ก็มารักษา อ่า โรคเกาต์ด้วยไข่ไก่ นะครับ ไข่ไก่นี่ไข่ไก่เบอร์เบอร์สี่นะครับ ไข่ไก่เบอร์สี่นะครับ ลูกไม่ได้ใหญ่นะครับนี่เบอร์สี่ อ่า เบอร์สี่นะ ครับ อ่า วิธีการทำนะครับ วันนี้นะฮะ ก็ เอาขออุปกรณ์กันนะครับ อุปกรณ์การทำนะ ก็จะมีโหล และมีฝาปิดนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี อ่า น้ำส้ม สายชู คือน้ำส้มตาสับปะรดใช้ อ่า สับปะรดเนาะ อ่า มาทำเป็นน้ำส้มสายชู เสร็จแล้วก็มีไข่ไก่ วันนี้ซื้อมา แผงหนึ่งนะครับ ซื้อมาตั้งหนึ่งแผงนะครับ ก็ เราจะใช้แค่เจ็ดลูกเองนะครับ ใช้แค่เจ็ดลูกเอง ไข่ไก่เบอร์สี่นะครับ เราจะนำไข่ไก่เบอร์สี่ ใส่ในโถ นี่ครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า เจ็ดลูกครับ ก็จะได้ชั้นเดียว เสร็จแล้วนะครับ เราจะ อ่า เปิดน้ำส้มนะครับ เปิดน้ำส้มสายชูเลย เปิด เปิด เอา เอา ยก ยกขึ้นหน่อย กล้อง กล้องมันดิ้น เปิดฝาข้างบนนี้ ก็ อันนี้ผมก็มี มี มีเพื่อนมาบอกอีกทีหนึ่งว่า อ่า ใครที่เป็นโรคเกาต์นะครับ ก็รักษากินไข่ เจ็ดฟอง หายนะครับ อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะบุคคลหรือเปล่า ก็ ก็ยังไม่รู้นะครับ อันนี้ก็จะมาเป็นการ ไม่ได้ทดลองนะ มา มาลองทำ กัน อ่า คนแรกเลยครับ ที่มาทำตรงนี้ผมก็ อ่า มาถ่ายทอดให้ อ่า พี่น้องได้ชมนะครับ รับชมนะครับ อ่า เทครับ เทไปเลย น้ำที่เทนะครับ ให้ท่วม ท่วมไข่นะฮะ เบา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  นี่นะครับ ให้ท่วมไข่ไก่นะครับ ให้ท่วมไข่ไก่ เสร็จแล้ว ปิดฝาให้สนิท ปิดฝาสนิทเสร็จแล้วนะครับ ก็เก็บไว้ประมาณเจ็ดวันนะครับ เจ็ดวันเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเขียนวันที่อ่าเขียนวันที่บอกไว้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ อ่าวันนี้ที่สิบเก้านะครับ อ่าตคนะครับ หกห้า เราจะดองไว้แค่เจ็ดวันเองนะครับ หลังจากเจ็ดวันนี้เราจะกินวันละหนึ่งลูก ครบเจ็ดลูกนะครับ อันนี้ผมไม่เผื่อนะครับ ผมดองเจ็ดลูกพอดีนะครับ ตามหลักนี้อ่าคนที่เขาเขาเขาทำมาแล้วน่ะ เขาบอกว่าให้เผื่อสักลูกหนึ่งเพื่อกันเสีย แต่นี่ผม คิดว่าจะไม่เสียนะ ผมก็ จะปิดแบบให้สนิทเลยนะครับ กินวันละลูกครบเจ็ดวันนะครับอาอาการของเป็นโรคเกาต์นี่ก็ จะหายนะครับคนที่ที่เขาเคยเคยกินมาแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเขาแจ้งเขาบอกกล่าวให้ผมอีกครั้งหนึ่ง ผมก็เลยได้โอกาสครั้งนี้ก็มาทำ เพื่อถ่ายทอดอ่า ให้คนอื่นที่เป็นโรคเกาต์นะครับ อ่าลองไปทำแล้วก็ลองมาทานดูว่าอาจจะได้ผลหรือไม่ดังนั้นก็ วันนี้เป็นคนแรกนะครับที่ผมมาอ่าถ่ายทำ เขาเป็นโรคเกาต์มาเกือบเจ็ดปีนะครับเขาก็กินยาทุกอย่างไปรักษา อ่าไปหาหมอรักษาพยาบาลก็ไม่หายสักทีครับ ไข่ไก่กับน้ำส้มสายชูตาสับปะรดนะครับ ต้องใช้น้ำส้มสายชูตาสับปะรดเท่านั้นนะครับที่เราเอามาหมักไข่นะครับ ยี่ห้ออื่นไม่เอานะครับเอายี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะครับ นี่ครับน้ำจะออกสีเหลืองๆนี่ครับมีรูปตาสับปะรดอยู่นะครับ หนึ่งขวดนะครับหมัก ครบเจ็ดวันแล้วครับจะ ทานวันที่แปด วันละลูกละลูกละลูกครบเจ็ดวันนะครับก็มาดูอาการว่า จะหายขาดหรือไม่แล้วก็จะให้ทางผู้ที่เป็นน่ะลองกินไก่ กินกินผักทอดยอดด้วยนะกินผักทอดยอดกิน กุ้งหอยปูปลาที่ว่ากินแล้วมันปวดนะครับโรคเกาต์นี่คือมันเป็น อ่าโรคที่ปวดข้อปวดกระดูกนะครับสำหรับไข่ไก่กับน้ำส้มนี่จะไปอ่า ทำปฏิกิริยา ต่อไอสารยูริกไอที่อยู่ในข้อเท้าใช่ไหมอยู่ในข้อเท้าเป็นสารยูริกนะครับ เห็นเพื่อนบอกว่าวิธีแบบนี้ทำแล้วทานแล้วหายขาด นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับก็ต้องขอขอบคุณครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงวร Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ